เหมือนเขาเรียกว่า
หางกระรอก
หางกระรอกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่อยากถ่ายก็นะ ไปเอาไมค์ของกุ้งก็ได้มีไมค์ต่อโทรศัพท์
ฮะ ไม่ อันนี้ดีอยู่
ไม่มันไมค์สายเขามันเงี้ย มันแพงไปไหนเสียงมันก็เส้มอกันหมดไง
โอ ใหญ่อะ ไม่ตัวหัวเว่ยเนี่ยมึงถ่ายเสร็จปุ๊บมึงไม่ต้องทำอะไรเลยมันตัดต่อให้เรียบร้อย
ไป จริงเดียว
เดี๋ยวสั่งที่นี่ก็ได้มั้ง
ไปไหน
รายการนะคะของคุณลูกค้าจะมีชาเขียวเย็นอเมริกาโน่เย็นอะโวคาโดนะคะ
ไหนออสโฟกาโต้ใช่ไหมโอเค
มันมีชิลเอาท์คาเฟ่ตรงนู้นด้วย นี่สั่งอะไรไหมคะ
แล้วผมกูจะกลับบ้านไง
อเมริกาโน่น้ำ ใช่ปะ
ไม่ใช่
สบายเล็กหน่อย
ลูกค้าสั่งเป็นพวกเมนูน้ำก่อนเลยไหมคะ
น้ำค่ะ
ของเรามีสับ
มีชิลเอาท์คาเฟ่ตรงนู้นด้วย
ข้าวมาแล้วเลย
ไม่ต้องสั่งไง
ก็เอาเรื่องอยู่เด้อ
ถ่ายรูป
คะ
อเมริกาโน่ธรรมดา
เอาเหรออเมริกาโน่ธรรมดาชิมสิ
รอดอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็อร่อยนะเว้ยมาฟังผงกาแฟมันเยอะมาก
มาส่งยาเหรอคะ
มันเข้มไงมันเข้มไง
ใช่ไหม
จากฟ้ามาเน็ตปะคะ
นานแล้วเหรอ
อ๋อร้านส้มตำเปิดไหมคะ
หกจนได้อะ
ของลูกค้าจะมีชาเขียวเย็นนะคะอเมริกาโน่เย็นแล้วก็อะโวคาโดนะคะทั้งหมด260 บาท
ติดกันเลยค่ะ ถ้าเกิดยังไม่ อันนี้พี่จะถึงร้านโอเคนั้นฝากไว้ร้านส้มตำหน่อยนะคะพอดีหนูกำลังเดินทางไปร้าน
260ป่ะ
ได้โอเคนะฝากร้านส้มตำได้เลยค่ะ ฝากให้อ๋อพี่เขารู้อยู่แล้วหนูฝากบ่อย <laughs> ว่าให้ร้านยาจ้ะใช่
ผมไม่ก็ฝากร้านบีก็ได้มั้ง
ใช่ใช่ค่ะร้านส้มตำอยู่ด้านซ้าย
ก็
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอไม่ได้มาเร็ววะ
ประจำ
ค่ะลูกค้าเราเงินทอนสักครู่
พอรอ
ไม่มา
มาทุ่มหนึ่งพอไม่อยากให้มาไว
เนี่ย ตื่นเลยนะบอกตรง
อะโวคาโดแม่งเข้ม
พอไม่อยากให้มาไวไหมเนี่ยบ่าย 2:40
อะโวคาโดแม่งเข้มจริง
อ่า
ไม่แต่ต้องรอให้
นั่นแค่ไอ้ลาเต้
มันละลาย
ให้ไอติมละลาย
ลายเว้ย อืม มีน้ำเปล่าไหมวะล่ะ
อืม
ที่ตรง
เดี๋ยวทำให้ดู bamboo yai หากาแฟกินเนี่ย
นะคะตอนนี้อันนี้สับปะรดต่างเราใช้พันธุ์ฟูแลนะคะจะหวานธรรมชาติด้วย
โอ้กินเมื่อเช้าเลย
เนี่ย
โอ้ใช้แปลกมากเลยนะ สเต็กกับถูก
เหรอ
เออ
หนึ่งสอง แชะ
อ้าว มันไม่เห็นหน้า
อืม อืมฮึ แก้ว70 บาทหมดแล้ว ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะ
อันนี้แพง ของกุ้งแพงสุด
นี่70 บาท
90มั้ง
นี่สั่งอะไร เออใช่บินเลยครับ นี่อะไร
ไหน
อะไรอ่ะ
อันแรกครับอย่าเปิดจะเปิดจะเปิด อย่าเปิดเลยกินเลยกินเลย
ไม่เอา
กินเลยอย่าเปิด
ไม่เอา อะไรวะ อ๋อใส่ไอติมวานิลาไง
เท่ว่ะ
แต่ถ้าเป็นของ
อะโวคาโต้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นของ แบ็คแคนยอนอ่ะ
เฮ้ยหกหกหก
อือ
นั่น
ลงขาย
เฮ้ย
ในวันหาแต่เรื่องจริงๆเลยเนี่ยไอ้บ๊อบเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
เปล่าไม่เอาละ
อืม
ขนลุกอ่ะ
อย่างนี้นะ
ขนาดที่กินเลย
ไม่มันแล้วแต่ที่ถ้าบางสูตรของในแบ็คแคนยอนอ่ะเขาจะทำเป็นสูตรเย็น
ละลาย ละลาย
แล้วใส่ในเขาให้เลือกไอศครีมได้ว่าจะเอารสไหน ก็คือสามารถเลือกรส
อร่อยอยู่นะ ละลายเต็มละลายแล้วอร่อย
อืม
จะเลือกวานิลาหรือว่าจะเลือก
คนคนมาหน่อยก็ได้
รสไอรสอะไรนะ รส รสกาแฟซ้ำซ้อนลงอีกก็ได้อะเออ
เออมันโดนน้ำแข็งแล้วละลายเริ่มซอฟ
ไอ้ผม
ผมติดเลยแหละ
แต่ราคาก็แพงอยู่อะโฟกาโต้ล่อไปเท่าไหร่100
ก็น่าจะเพิ่มช็อตมั้งใช่ไหม
อืม
ไปตื่นเลยนะ
อืม
ไป ไปเข้าไปข้างในไหม
นี่ไงอะโฟกาโต้
รอยยี่
120ไง
เข้าไปข้างในไหม
อืม เข้าเหรอ
เข้ามาเดี๋ยวเราจะไปเลย
ไปเลยก็ได้
ไปเลย
เออเข้ามารอบหลังก็ได้รอบหลังมารอบหลัง
อืมรอบหลังมาเต็มเต็มเลย
เราดูอนนท์ดูมีอะไรบ้างวะ